ทุกคนคะ นี่คือข่าวดีที่คุณจะได้รับในเรื่องของความรัก คิดเลขที่ชอบไว้ในใจ หนึ่ง สอง สาม แล้วมาดูกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Super Thanks เป็นค่าครูให้กันและกันด้วยนะคะ กองที่ สอง Very soon create design what you want so that it comes to you now ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ อะไรก็ตามที่คุณคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ให้คุณอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จดไว้ให้ดีทำให้ชัดเจน list มาเป็นข้อๆบอกพระแม่ต่างๆ ที่คุณนับถือนะคะ แล้วความรักจะสมหวังแบบรวดเร็วไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะ คุณจะได้เจอกับเนื้อคู่แบบกระทันหัน คนของคุณนะคะ ที่ไม่ชัดเจนอยู่ๆก็จะชัดเจนขึ้นมีโอกาสได้เป็นฟงเป็นแฟนกันแบบรวดเร็วค่ะ คนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์ก็จะกระชับแน่นมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ยินดีมากๆเลย ดีใจด้วยนะคะ กดสาธุ เก้าสิบเก้า รับคำทำนายดีๆในวันนี้ และกดแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อให้คุณสมหวังในความรัก และถ้าใครที่อยากเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันก็หลังไมค์มาดูดวงมาโค้ชกับควีนได้เลยนะคะ